วายท่านไปเลย มันก็คล้ายๆอย่างนั้นจริงๆถ้าจะให้ถูกจริงๆแม้แต่พระไปรับ
อืม ฮะ
เอ่อกิจนิมนต์เช่นว่าไปงานสวดงานฉันตามบ้านตามที่ต่างๆนี่นะทำบุญอะไรก็แล้วแต่การถวายปัจจัยก็ต้องถวายเป็นใบปรณาเหมือนกันถ้าจะถูกพระวินัยจริงๆนะแต่ยุคปัจจุบันอย่างที่ว่าเนี่ยบางครั้งหลายขั้นตอนญาติโยมเองกับพระก็อยู่ห่างกันไกลกันมันไม่ค่อยสะดวกก็เลยใส่ซองถวายท่านปุ๊บไปเลยเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น
อื ม
ก็ตามสภาพสังคมที่เปลี่ยนไป
แสดงว่าคือหนทางที่ถูกต้องเนี่ยคือต้องต้องมีใบปวารณา
ใช่
เจริญพร
แล้วก็เมื่อไหร่คือว่าพระต้องการใช่ไหมฮะก็จะมีมีการเอ่ออย่างคนที่ทำบุญก็ต้องต้องเดินทางไปละเช่นการสร้างวัดการทำอะไรกันก็คือต้องต้องไปเองอย่างนั้นไปแต่
ค่ะ ใช่
เจริญพร
ว่าเดี๋ยวนี้คือว่าเปลี่ยนแปลงไปตรงที่ว่า ความห่างไกลระหว่างวัดเองหรือว่าตัวคนเองเนี่ยยุ่งมากขึ้นใช่ไหมพระอาจารย์
เจริญพร
จนทำให้ต้องมีการใส่ซองในทันที
ใส่เข้าไป
อืม
แล้วพระกับโยมบางทีก็ไม่ค่อยได้รู้จักคุ้นเคยกันเท่าไหร่นะเห็นใครจะตามหาก็ไม่สะดวก
ครับครับ
ถ้ามีลูกศิษย์ตามไปจะถวายปัจจัยฝากไว้กับลูกศิษย์และกับพระถวายไปภาวนาไว้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าขั้นตอนมันจะเยอะขึ้นบางทีโยมก็จะชอบแบบเอาให้มันกระชับสั้นและง่ายสะดวกที่สุดเนี่ยนะเป็นอย่างนั้นไปเลยเจริญพรซึ่งก็ถือว่าอยู่ที่เจตนาเจตนาเป็นกุศลบุญเกิดไม่ต้องห่วงจะเป็นบาปหรือเปล่าไม่ได้เป็นอย่างนั้น
โอ้ คือได้บุญแล้วอย่างนี้ใช่ไหมอืม ฮะ ครับ
เจริญพร
คือผมเองฮะพระอาจารย์ครับได้ได้มีคนแก่บอกว่าเวลาที่เราจะไปสะเดาะเคราะห์คือว่าให้ไปให้ไปใส่ซองคือด้วยเงินอย่างนี้ทำได้ไหมพระอาจารย์
ทำได้ทำได้
ก็ถือว่าได้บุญเหมือนกัน
ได้บุญจะใส่ซองแล้วไปหยอดใส่ตู้หรือจะถวายทำบุญกับพระพุทธศาสนากับพระภิกษุหนักก็ตามสะดวก
ฮะอืม
เจริญพร
ค่ะแล้วถ้าเอ่อเราอยากจะเปรียบเทียบนะคะระหว่างการทำบุญที่เรียกว่าสังฆทานซึ่งเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าคือการทำบุญที่ไม่เฉพาะเจาะจงกับการตักบาตรเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าใจของเราในการที่ตักบาตรพระเราไม่เฉพาะเจาะจงกับพระภิกษุรูปใดนี่มีมีอานิสงส์แตกต่างกันไหมคะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คล้ายๆสังฆทานเหมือนกัน
อืม
คือพระรูปใดบิณฑบาตมาถึงเราเตรียมอาหารไว้เราไม่เกี่ยงหรอกจะเป็นพระองค์ไหนมาถึงปั๊บเราก็ถวายท่านทุกองค์
อืมค่ะ
ไม่ใช่ว่าองค์นี้มาไม่เอาไม่ตักจะรอหลวงพ่อองค์ที่อายุเยอะๆมาถึงจะใส่บาตรเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็เป็นการถวายเฉพาะเจาะจงไปนะแต่ถ้าเกิดถวายสังฆทานถือว่าเราจะทำบุญถวายหมู่แห่งภิกษุที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน
อืมค่ะ
แม้ท่านจะปรินิพพานไปแล้วก็ตามท่านก็เป็นประมุขของสงฆ์แต่ครั้งพุทธกาลนี่ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ทุกองค์ที่บวชก็มีพระองค์เป็นศาสดาทั้งนั้นเนี่ยงั้นเราขอทำบุญกับสงฆ์ ไม่เฉพาะเจาะจงผู้ใดเลยเนี่ยอันนี้ท่านบอกว่ากุศลจะเกิดขึ้นมากบุญมากเป็นพิเศษเพราะเป็นสังฆทาน
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าแน่นอนครับว่าการการที่เราจะไปทำบุญใส่บาตรก็ถือว่าได้บุญนะฮะ
ค่ะ
แล้วแล้วเรื่องของการทำบุญใส่บาตรก็บอกว่าจะทำให้เราจิตจิตใจของเราอ่อนโยนมากยิ่งขึ้นอย่างนี้จริงไหมครับพระอาจารย์
อ๋อจริงแน่นอนเลย ไม่ต้องอื่นไกลเอาง่ายๆนะ เราเห็นใครเขาลำบากอยู่เนี่ย คุณธีรเดชเคยไปช่วยเขาไหมเห็นคนลำบากแล้วเราไปช่วยเขาจนกระทั่งว่าเขาผ่านภาวะนั้นไปได้เนี่ยเรารู้สึกไงเอ่ย
อืม รู้สึกดีฮะ
ชื่นใจใช่ไหมชื่นใจเนี่ยในขนาดคนทั่วไปนะยิ่งทำบุญกับผู้มีคุณธรรมสูงอย่างพระภิกษุเนี่ย
ชื่นใจครับ ครับ
มีศีลสูงมากกว่าที่เจ็ดข้อเนี่ยโอ้เสร็จแล้วนะเรายิ่งชื่นใจ พอได้
อืม
ตักบาตรปุ๊บเนี่ย วันเกิดที่อะไรที่ใส่บาตรหรือเปล่าเอ่ย
ใส่บาตรครับอาจารย์
อ่ารู้สึกไงเอ่ย
รู้สึกชื่นใจฮะที่ว่าได้บุญมากเลย
เจริญพรเป็นอย่างนั้น
<laughs> แต่ก็ไม่ค่อยบ่อยครับผม
<laughs> ใจเราจะชุ่มแล้วก็พอใจชุ่มใจก็จะนุ่มนวลและอ่อนโยนมาในตัว
ฮะ ครับ
จิตใจของผู้ให้ย่อมยิ่งใหญ่เสมอใจจะขยายกว้าง
อืม
แต่คนคิดจะเอานะจะตะหนีไม่ให้ใครเนี่ยจะหาอะไรกินปุ๊บต้องแอบดูเขาจะเห็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าอย่างนี้ปุ๊บใจมันจะเล็กลงมาเรื่อยๆพอใจเล็กอีกหน่อยจะจน
ฮะ
อืม
อืม
แต่คนที่คิดจะให้ใจจะขยาย พอใจขยายมันเป็นชนะใหญ่เนี่ยอีกหน่อยจะรวย
อืม
โอ
ผู้ที่ให้เนี่ยจะเป็นที่มาแห่งทรัพย์
้ ครับ
อานิสงส์ทานจะทำให้มีทรัพย์มากต่อไป
อืมหรือว่าพอพอผมได้ทำบุญตักบาตรเมื่อไหร่เนี่ยรู้สึกว่าจิตใจจากเราที่ที่ดูแล้วมันหมองมัวมันทำให้เราเย็นสบายมากยิ่งขึ้นใจขยายมากยิ่งขึ้นนี่คือเป็นเป็นหลักหนึ่งละที่เราจะนำไปปฏิบัตินะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้โหอย่างนี้คุณเดียวต้องตักบาตรทุกวันแล้วมั้งคะเนี่ย
ต้องต้องทำทุกวันนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะควรจะทำอย่างนั้นค่ะก็คือจากเท่าที่เห็นนะคะพระอาจารย์บางคนเนี่ยก็จะตักบาตรทุกวันเลยค่ะแต่ว่า
ครับ
thai ธรรมเนี่ยที่ ให้ได้ตักบาตรไปเนี่ยอาจจะเป็น thai ธรรมที่ไปตามอัตภาพถ้าเปรียบเทียบกับบางคนที่อาจจะใส่ในเฉพาะโอกาสพิเศษนะคะอย่างวันเกิดหรือว่าวันพระจะตั้งใจทำเต็มที่ thai ทานก็ประณีตมากเลยอย่างนี้เนี่ยระหว่างสองสองคนนี้นะคะอานิสงส์ที่ได้เนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
เป็นอย่างนี้ เออพวกเราเคยสังเกตไหมเอ๊ะทำไมบางคนนะ ถึงคราวพอรวยนะบางทีรวยเป็นพันเป็นหมื่นล้านเลยนะ
ค่ะ
รวยรวยปั๊บเนี่ยเกิด เอ็ม เอฟ ทีหนึ่งปึ้งเดียวเป็นหนี้เลย คือมันรวยไม่ตลอดนะเดี๋ยวรวยเดี๋ยวจนนี่นะ
ครับ
เศรษฐีชั่วคราวว่างั้นเถอะ
อ๋อ
<laughs> เอ๊ะทำไมไม่รวยแบบถาวรยาวไปเลยเนี่ยทำไมมันทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ครับ
คำตอบอยู่ตรงนี้นี่เองเพราะว่า ถึงคราวจะให้เนี่ยบางทีก็กำลังใจมีศรัทธาก็ทำบุญไม่ใช่ว่าตักบาตรทำบุญบ้างไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาทำบุญถวายพระ อานิสงส์นั้นส่งก็รวยแต่บางคนเนี่ยศรัทธาที่เกิดมันเกิดไม่ตลอดช่วงปีสองปีนี้กำลังศรัทธาดีก็ทำแต่พอถึงตอนเกิดอะไรขึ้นมาก็รู้สึกว่าชักเสียดายละ ไม่เอาแล้วตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าอะไรขึ้นมาปุ๊บไม่อยากทำบุญแล้วตอนนี้ก็เว้นห่างไป ตอนนั้นเนี่ยสายบุญก็เลยขาดสายสมบัติขาด
ครับ
ถึงคราวบุญส่งตอนบุญกำลังส่งก็รวยพอสายบุญขาดปุ๊บก็เลยทำให้เกิดเหตุและจน
อ๋อ
อืม
พอเดี๋ยวอีกหน่อยฟิตทำบุญอีกเนี่ยมันก็เลยมาเป็นเป็น
เป็นเป็นช่วง
ละลอกละลอกเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดไหลแบบต่อเนื่องน่าจะดีกว่าเนี่ยงั้นทำให้สม่ำเสมอก็ดีแต่ว่าถ้ากรณีนานๆทำทีจะทำด้วยอาหารที่ประณีตก็คือว่ารวยเป็นระยะระยะแต่ว่าพอรวยทีเนี่ยทรัพย์ที่ได้ประณีต
อืม
โอ้ค่ะ
รวยมากแล้วก็มีทรัพย์สมบัติทุกอย่างที่ประณีตงดงาม ส่วนที่ว่าทำไปสม่ำเสมอแต่ว่าก็ธรรมดาธรรมดานะตามอัตภาพเนี่ยเออก็มีฐานะค่อนข้างสม่ำเสมอแต่ก็ไม่ได้รวยหวือหวาอะไรเนี่ยก็
ค่ะ
ฮะ
ธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นประกอบเหตุยังไงผลก็จะเกิดอย่างนั้น
อืม
โอ้โห
คราวนี้มาถึงเรื่องนี้นะมีที่น่าสนใจคือ
อืม
มาดูหลักว่าทำยังไงจะให้ทำบุญแล้วได้บุญมาก
ครับ
ค่ะ
ทำบุญทั้งทีได้บุญมากดีไหม
ดีฮะ
ดีค่ะ
เออถ้าตั้งใจจะทำต้องได้บุญมาก ท่านบอกว่ามีองค์ประกอบสามอย่าง คือหนึ่ง วัตถุบริสุทธิ์ คือของที่เราให้ทานต้องได้มาด้วยความชอบธรรม
อืม
เช่นว่าไปขโมยของเข้ามาทำบุญเนี่ยนะบุญมันก็ได้นิดหน่อยเพราะวัตถุไม่บริสุทธิ์แต่ถ้าเกิดทานนั้นได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราอย่างถูกต้องชอบธรรมเนี่ยนั่นคือวัตถุบริสุทธิ์นั่นอันหนึ่ง
ฮะ
อันที่สองคือเจตนาบริสุทธิ์ ถือว่ามีศรัทธาทั้งก่อนให้ขณะให้และหลังให้
อืม
ตรงนี้เนี่ยต้องถามต่ออีกว่าคุณธีรเดชกับคุณสุชาดาเคยสงสัยไหมว่าเอ๊ะ ทำไมเศรษฐีบางคนนะรวยมากเลยแต่ขี้เหนียว แล้วก็ไม่ค่อยยอมใช้ทรัพย์ตัวเองรวยมหาศาลแต่จะซื้อมะม่วงทานนะ ต้องเอามาที่ลูกมันครึ่งๆจะเน่าแล้ว
โอ้
โห
แล้วก็มาตัดไอ้ที่เน่าออกแล้วกินที่เหลือ
โห เหนียวไปวะ
เสื้อผ้าดีๆไม่ยอมใช้ใช้ปุบปุปะปะบอกเสียดาย คือมีทรัพย์แต่ไม่ยอมใช้เพราะเสียดายเป็นเพราะอะไรรู้ไหมเอ่ย
อืม มีเพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
อ่ามีที่มานะ เป็นเพราะทำบุญแล้วเสียดาย
โอ
อ๋อค่ะ
้
ถึงคราวเออก็มีศรัทธาจะทำบุญนะแต่พอทำเสร็จเรียบร้อยเอ๊ะตะกี้ทำไมเราต้องทำตั้งพันหนึ่งนะแหมถ้าเกิดตะกี้ทำห้าร้อยเหลือห้าร้อยเนี่ย
ยัง มีคิดอีกเหรอ
มี
คือนึกเสียดายขึ้นมาเนี่ย
มีนึกเสียใจ
ถึงคราวทรัพย์มาแต่ว่าจะเกิดเสียดาย
ครับ
ใช้ทรัพย์ไม่เต็มอิ่ม
อืม
ทุกอย่างมีที่มาที่ไปนี่เป็นเรื่องของเหตุกับผลจริงๆกฎแห่งกรรมเนี่ยนะ ถึงบอกว่าใครเชื่อเหตุผลคนนั้นต้องเชื่อกฎแห่งกรรม
อืม
ขยันตั้งใจเรียนเรียนได้ดีถูกไหม
ค่ะ
ถูกต้องครับอาจารย์
นี่คือกฎแห่งกรรมเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างเรื่องมีที่มาแล้วก็มีที่ไปเน้นเจตนาคือก่อนให้ก็มีศรัทธาระหว่างให้ก็ให้ด้วยความตั้งใจไม่ใช่ให้แบบเสียไม่ได้นะ ให้ด้วยความเคารพนอบน้อมด้วยความศรัทธา